สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Edifice อีกเรือนหนึ่งที่หน้าตาเนี่ยคล้ายเคียงกับตัว Omega Speedmaster มาก ๆ เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะเจ้าตัว Edifice เรือนนี้มันก็เป็นเรือนในรหัส EFR ห้าสองเจ็ด ดี แล้วก็ขีดหนึ่ง AVUDF นะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่แบบหน้าขาวตระกูลแพนด้านะฮะ ก็คือขาวดำนั่นแหละ แต่ครั้งนี้เราจะลองมารีวิวในสีพื้นฐานก็คือสีดำล้วนนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะมองว่าเรือนนี้มันมีความใกล้เคียงกับ Omega Speedmaster มากๆเลยนะฮะ มาเริ่มจากตัวหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าพอมันเป็นหน้าปัดแบบสีดำล้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวง chronograph เนี่ยอยู่ สาม วงนะฮะ ซ้ายขวาแล้วก็ล่างแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น layout ที่ชวนให้นึกถึง Omega Speedmaster มากๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรามองสังเกตรายละเอียดดูหลายๆอย่างนะครับ มันก็ไม่ได้เหมือนสักขนาดนั้นนะฮะ คืออย่าง Omega Speedmaster เนี่ยตัวขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยมันก็จะเป็น tachymeter นะครับ ส่วนเรือนนี้เป็นดีไซน์ที่ไม่ได้มีขอบ bezel ที่แบบมันเป็นสไตล์ chronograph เท่าไหร่นะครับ คือขอบ bezel ของเขาเนี่ยมันก็จะมาแบบเงาๆแบบนี้เลยนะฮะด้านนอกเลย และเขาก็จะมีการดีไซน์ตัว shutter ring ให้มัน slope แบบนี้นะฮะที่เราเห็นเลข ห้า เลข สิบ เลข สิบห้า อะไรแบบนี้มันก็จะอยู่ที่ขอบวงนอกสุดของด้านในกระจกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยแอบเสียดายนิดนึงนะครับ ตรงที่มันเป็นแค่ตัวเลขธรรมดานะ คือถ้าเกิดเขาใช้ shutter ring เนี่ยเป็นพวก tachymeter หรือว่ามีเส้นสเกลอะไรที่มันดูมี detail อ่ะผมว่ามันจะดูสวยขึ้นแล้วก็ดูเป็นนาฬิกา chrono เต็มตัวมากขึ้นนะฮะ ซึ่งเรือนนี้เข็มวินาทีของเขานะครับก็คืออยู่ด้านนอกสุดแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ได้เป็นหนึ่งในวง chrono ด้านในนะครับ อันนี้ก็กระดิกเหมือนนาฬิกาทั่วไปเลย ซึ่งเวลาเราจับเวลานะฮะ เวลาเรากดด้านขวาบนหนึ่งทีปั๊บเนี่ย ตัวเข็มวินาทีที่มันทำการจับเวลาเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้แทนนะครับ พอจับเวลาเสร็จปั๊บเนี่ยก็กดหยุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด reset เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างขวาเลย ซึ่งวงที่เอาไว้จับเวลาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นวงล่างก็วงซ้ายนะฮะ ส่วนวงขวาเนี่ยมันจะเป็นวงที่เอาไว้ดูเวลาในหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็มีช่องวันที่ซ่อนไว้เนียนๆเลย อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะฮะ ส่วนตัวกระจกเนี่ยก็ยังเป็น mineral crystal อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่ามีการตัดแสงสะท้อนที่แบบโอเคนะ คือแบบใช้ได้กว่าที่คิดมากๆนะฮะ ทีแรกผมก็คิดว่ามันจะสะท้อนเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเรือนนี้พอใช้งานจริงเนี่ยถือว่าแบบเคลียร์ใช้ได้เลยอะทั้งๆที่มันเป็นหน้าปัดดำแล้วก็มีความแบบสะท้อนฝ้าๆเข้ามานิดนึงบนตัวพื้นผิวหน้าปัดด้วยนะครับ แต่เรื่องกระจกนี่ถือว่าโอเคเลยช่วยได้เยอะ ส่วนตัว lume เนี่ยเขาก็มีมาให้บน lug marker ชั่วโมงนะครับ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็มีมาให้นะฮะ เวลาดูในที่มืดก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าช่วยได้ประมาณหนึ่งเลย มาดู case size กันบ้างนะครับ เรือนนี้ case size กำลังพอดีเลยนะฮะ สี่สิบ มิล ความบางเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ case size สี่สิบ มิล เพราะว่าเราต้องดูที่ตัว end link ด้วยนะฮะ เพราะว่า end link เนี่ยมันจะยื่นออกมาประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าวัดจากส่วนที่ยื่นที่สุดของเรือนเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง มิลเลยนะฮะ ซึ่งถือว่ามีความกลางพอสมควรนะครับสำหรับเรือนนี้ เพราะว่า case size สี่สิบ มิลเนี่ยจริงๆ lug มันก็ไม่ควรจะเกิน สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เนี่ยมันถึงจะสมส่วนนะฮะ แต่อันเนี้ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขามี end link ที่แบบมีการยื่นออกมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็สายเนี่ยมันค่อยไปเกาะแบบนี้นะฮะทำให้เวลาอยู่บนข้อมือเล็กๆนะครับไอตัว end link เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ ดูขัดหูขัดตานิดหน่อยนะครับ แต่คนข้อมือใหญ่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ส่วนการขัดเงาเคสเนี่ยทำมาโอเคมากนะครับ ก็มีความคมที่แบบใช้ได้เลยนะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็ขัดด้านมาแบบงานขัดเรียบร้อยดีนะครับ การเก็บงานเหลี่ยมมุมทุกอย่างเนี่ยผมว่าทำได้ดีแบบตามราคาเลยอะส่วนสายของเขาเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมนะครับ คือนอกจาก end link เนี่ยที่มันเป็น solid end link นะครับ ตัวสายเนี่ยก็เป็นสายแบบตันๆมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะหาได้ยากเหมือนกันนะครับที่นาฬิการาคาประมาณแบบนี้มันใช้สายที่คุณภาพดีแบบนี้มานะครับ คือ Edifice เนี่ยมันก็จะมีอยู่แบบ สองสาม รุ่นอะที่สายมันจะแบบมาดีๆแบบนี้เลยนะฮะไอ้รุ่นนี้มันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีจริงนะ เวลาใส่ขึ้นข้อเนี่ยสัมผัสได้เลยถึงคุณภาพที่แบบแตกต่างกับนาฬิกาในเกรดเดียวกันมากๆนะฮะ เพราะปกติราคาประมาณนี้เราก็จะเจอสายแบบเหล็กพับเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วน buckle เนี่ยก็เป็น buckle แบบหนีบมาให้นะฮะ แล้วก็มี micro adjust มาให้สี่รู ซึ่งก็ถือว่าเหลือเฟือเลย สามารถปรับสายได้ดีมากๆ ฝาหลังเนี่ยก็เรียบๆเลยนะครับ มีสเปคการกันน้ำบอกไว้ว่า สิบ บาร์นะฮะ ก็ตกอยู่ประมาณ ร้อย เมตร ลงน้ำแช่น้ำได้อะไรประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนด้วยนะครับ ก็ถือว่าแบบสเปคไม่ใช่ย่อยเลยอะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ พอขึ้นข้อมือแล้วปั๊บเนี่ยก็แน่นอนว่ามันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ Omega Speedmaster นิดๆอะนะฮะ เพราะว่าแบบคู่สีทุกอย่างมันก็แบบมาทางนั้นอยู่แล้วนะครับ ใครเห็นก็ต้องนึกถึง Omega Speedmaster นะ ส่วนเรื่องความกางเนี่ย ถ้าเกิดคนข้อมือเท่ากับผมนะฮะ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ถ้ามองจากด้านบนเป๊ะๆเลยเนี่ย มันจะเห็นเลยว่าตัว end link อ่ะ มันจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาแบบมากกว่าชาวบ้านนะฮะ แล้วก็ดูแปลกตานะ แต่ถ้าเกิดมองจากด้านข้างหรือว่ามองรวมๆเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยตัว end link เนี่ย มันก็มีความโค้งนะฮะ แล้วมันก็เชื่อมต่อกับตัวสายแบบโค้งออกมาดูโอเคมากๆนะครับ ซึ่งคนข้อมือใหญ่เนี่ยก็จะยิ่งแบบดูสวยงามนะฮะ มันก็จะดูเต็มไม้เต็มข้อแบบนี้ มันจะมีความกางออกมาอีกนิดนึงนะฮะ แต่อย่างข้อมือเล็กแบบผมเนี่ยก็อาจจะตัดลงมาตรงๆไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าใส่ได้แบบไม่แย่เลยอ่ะกำลังโอเคนะฮะ ซึ่งเรือนนี้ผมว่าก็เป็นหนึ่งใน Edifice ที่น่าจะสวยแล้วก็ดูแบบลงตัวที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า Edifice ส่วนมากเนี่ยหน้าตามันจะดูมอเตอร์ Sport มันดู racing จัดๆบางทีก็รกเกินไปแบบคือรับไม่ค่อยได้นะครับบางที detail ก็เยอะเกิน แต่อย่างอันเนี้ยผมว่ากำลังแบบกลมกล่อมเลยอะลงตัวสวยงามนะครับ ซึ่งใครที่ชอบนาฬิกาสไตล์ Omega Speedmaster นะฮะ แต่แบบอยากจะประหยัดงบนะฮะ ลองใส่นาฬิกาที่มันได้ feeling ใกล้เคียงกันดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นระบบควอตซ์ด้วย ไม่ต้องมาคอยไขลานเหมือนกับ Omega Speedmaster ที่แบบต้องไขลานทุกๆ สองสาม วันอะไรแบบเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเรือนที่น่าสนใจมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับ lug size ของเรือนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ สายแรกที่ผมว่ามันเข้ามากๆก็คือสายตระกูล NATO นะครับ พออยู่กับสาย NATO สีดำก็ประมาณนี้นะฮะ จะเห็นได้เลยนะว่าเข้ากันมากนะครับ แล้วก็ดูแบบแพงขึ้นมหาศาลเลยนะ อันนี้ผมว่าหลายๆคนน่ะน่าจะชอบกว่าตัวสายเหล็กด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีการตัดคู่สีกันนะฮะ คือแบบเดิมทีสายเหล็กมันอาจจะดูจืดๆไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็แบบมีการเล่นสีสันที่มันดู casual มากขึ้นนะฮะ ดูสบายตามากขึ้น match กับตัวหน้าปัดมากขึ้นนะครับ สบายมากเลยนะอันนี้ความเบาเนี่ยแบบเบาขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะใส่ได้ทุกวันเลยนะฮะจะไปเที่ยวไปทำงานอะไรแบบนี้ผมมันได้หมดเลยนะการเล่นแสงก็ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะไอ้ขอบ bezel เนี่ยมันสะท้อนแสงแบบดีมากเลยอ่ะทำให้นาฬิกามันดูแบบมี detail อ่ะดูไม่จืดนะฮะหมุนบางมุมก็จะเจอการเล่นแสงในขอบ chrono ด้านในด้วยนะครับเรือนเนี้ยผมว่ากำลังลงตัวเลยเรื่องของการสะท้อนแสงนะครับเดี๋ยวไปสายต่อไปให้ดูนะฮะจะลองเป็นสายสีน้ำตาลสไตล์ Vintage แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะ match กันมากนะเพราะจริงๆแบบ Omega มันก็จะมีการเล่นคู่สีแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับบางคนก็จะไปนึกถึงพวก Speedmaster First Omega in Space อะไรแบบนี้นะฮะคู่สีก็จะประมาณนี้เลยนี่ก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะฮะดูสวยงามแบบแปลกตาแตกต่างไปกับตัวสาย NATO ดำเหมือนกันนะแต่ก็แบบสวยทั้งคู่เลยอ่ะใครที่มีเรือนนี้นะครับผมว่าซื้อสายเก็บไว้เยอะๆเลยนะฮะเข้ากับเรือนนี้หมดเลยสายหนังสีแดงสีอะไรเนี่ยผมว่าได้หมดอ่ะเพราะว่าหน้าตาเข้ามาโทนเนี้ยยังไงมันก็รอดนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่จับเปลี่ยนสายสนุกมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าไม่แรงเลยนะฮะเพราะว่าเรือนนี้ผมซื้อมาจาก Lazada น่าจะประมาณไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับถือว่าเป็น Edifice ที่ให้สเปคของสายแล้วก็หน้าตาเนี่ยผมว่าดูดีเกินราคาไปพอสมควรเลยนะครับใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันมาดูได้นะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ